Kids Joyful Learning.
หนูชื่อวงกลมกลมกลิ้งดีจัง ไม่มีมุมเลย หนูเล่นทุกวัน สี่เหลี่ยมจัตุรัส Square หนูคือสี่เหลี่ยมด้านเท่าทั้งสี่เป็นกล่องเป็นเตอะดูสิสีสีมี สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมมุมแหลมแต่มีแค่สามเป็นภูเขาสูง หรือเป็นเต็นงามสี่เหลี่ยมพื้นผ้า Rectangle พื้นผ้ายาวจังสีด้านไม่เท่าเป็นหนังสือหนู หรือประตูเรา รูปดาวน้อยส่องแสงแวววาวน่ารัก มีหาแฉกเล็กๆอยู่ฟ้าหรือเสื้อผ้าทอนรวมรูปทรงน่ารักอยู่รอบตัวเรา มาเต้นมาเล่น รูปทรงเพื่อนเรา หนูชื่อวงกลมกลมกลิ้งดีจัง ไม่มีมุมเลย หนูเล่นทุกวัน สี่เหลี่ยมจัตุรัส Square หนูคือสี่เหลี่ยมด้านเท่าทั้งสี่ เป็นกล่องเป็นโต๊ะดูสิกสิกสิมี สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมแหลมด้านมีแค่สามเป็นภูเขาสูง หรือเป็นเป็นงามสี่เหลี่ยมพื้นผ้า Rectangle พื้นผ้ายาวจังสี่ด้านไม่เท่า เป็นหนังสือหนู หรือประตูเรา รูปดาวน้อยส่องแสงแววแววน่ารัก มีหาแฉกเล็กๆอยู่ฟ้าหรือเสื้อผ้าทอนรวมรูปทรงน่ารักอยู่รอบตัวเรา มาเต้นมาเล่น รูปทรงเพื่อนเรา รูปดาวน้อยส่องแสงแววแววน่ารัก มีหาแฉกเล็กๆอยู่ฟ้าหรือเสื้อผ้าทอนรวมรูปทรงน่ารักอยู่รอบตัวเรา มาเต้นมาเล่น รูปทรงเพื่อนเรา
ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และมาสนุกกันใหม่นะคะ